Lean. I don't think I can leave you
ฉันว่า
and just
เสียงของ
lean.
ศิลปินนักร้องคนนี้เนี่ยนะคะแบบมีสไตล์ที่แบบว่าถ้าเป็นพูดภาษาแบบชาวบ้านชาวบ้านคือแบบมันยียวนมากเลยมันร้องท่อนนี้อยู่นี่แหละร้องอยู่นั่นแหละ <laughs> ก็เป็นสไตล์ไงสไตล์แบบอาจจะไม่ถูกจริตบางคนนะคะแต่แรกที่ฉันก็ฟังอยู่ฟังครั้งแรกก็แบบมีความรู้สึกว่าใครวะเนี่ย หน้าตามันตลกตลกไหมล่ะผมมันก็ดูหยิกหยิกยังไงก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สไตล์ก็สักไปหมดเลยเต็มตัว <laughs> นะ คือเราต้องบอกว่าบางที character บุคลิกภายนอกที่ดูแบบห้าวๆพูดจาแบบห้วนๆหรือว่าบุคลิกน่ากลัวน่ากลัวเนี่ยแต่ว่าถ้าเอากระจกบานใหญ่มาส่องเข้าไปข้างในเนี่ย <laughs> เราอาจจะเห็น อะไรนะ รูปงามก็ได้ใช่ไหมเหมือนทำให้นึกถึงอะไรนะสังใช่ไหมรจนาสังทอง <laughs> ที่แบบข้างนอกมันดูแบบว่า เป็นอะไรที่แบบตัวดำผมหยิกแต่ว่าข้างในเป็นหนุ่มหล่อเชียวเฟี้ยวมาเลยอะไรประมาณนั้นนะคะก็นะ หวังว่าคนฟังจะไม่ตัดสินใครที่ภายนอกนะคะ <laughs> ตัดสินได้แต่ว่าก็ไม่ใช่ประเด็นทั้งหมดนะคะตอนนี้สุภาวดีไลฟ์ข้อมูลที่กำลังจะนำเสนอในช่วง Indie Society แล้วนะคะเราจะพาคนฟังเข้ามาติดตามฟังข้อมูลในเช้าวันนี้ไปพร้อมๆกันค่ะ
อินดี้โซไซตี้ข่าวสังคม ข่าวธุรกิจ และข่าวท้องถิ่นนำเสนอโดยโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา
เริ่มต้นข่าวแรกค่ะนายจรินศักดิ์สงสุวรรณในอำเภอนาหม่อมพร้อมด้วยนางสุนิสารามแก้วประชาสัมพันธ์จังหวัดสงขลาได้ลงพื้นที่สวนทุเรียนในอำเภอนาหม่อมประกอบด้วยสวนพี่ขุนสวนตาจิตและก็สวนธรรมพัฒนาจิตนะคะเพื่อจัดกิจกรรมเยี่ยมชมการอนุรักษ์ทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองนาหม่อมและก็ส่งเสริมการปลูกทุเรียนปลอดสารพิษตามมาตรฐาน GAP โดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวนะคะสวนทุเรียนที่กำลังได้รับความนิยมในช่วงฤดูผลไม้นะคะด้านนางสุนิสารามแก้วประชาสัมพันธ์จังหวัดสงขลากล่าวว่าการลงพื้นที่สำรวจในครั้งนี้ก็มุ่งให้พื้นที่สวนทุเรียนในอำเภอนาหม่อมเป็นส่วนหนึ่งในเส้นทางท่องเที่ยวเชิงเกษตรของจังหวัดที่สามารถส่งเสริมรายได้ให้กับเกษตรกรและก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในท้องถิ่นอย่างยั่งยืนนะคะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานายโชตินรินทร์เกิดสมนะคะก็จะมีกำหนดเดินทางนะคะพร้อมสื่อมวลชนในวันพรุ่งนี้ค่ะอังคารที่8กรกฎาคมนะคะเพื่อไปให้กำลังใจพี่น้องเกษตรกรของเราด้วยค่ะ มาถึงข่าวที่2ข่าวนี้นะคะก็เป็นหนึ่งข่าวที่ขออนุญาตนำเสนอให้คนฟังได้ฟังกันนะคะสำหรับในเช้าวันนี้เป็นข่าวที่เราอยากจะประกาศเตือนภัยให้กับพี่น้องประชาชนโดยนี่เลยนะคะทางโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ประกาศเตือนภัยมิจฉาชีพค่ะเนื่องด้วยโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ไม่มีนโยบายให้มีการเซ้งต่อหรือให้เช่าช่วงพื้นที่จำหน่ายอาหารภายในศูนย์อาหารโรงพยาบาลผู้ประกอบการที่สนใจจำหน่ายอาหารในศูนย์อาหารของโรงพยาบาลต้องติดตามประกาศรับสมัครเช่าพื้นที่จากงานพัสดุและดำเนินการตามเงื่อนไขของทางคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เท่านั้นหากมีข้อมูลสอบถามหรือสงสัยติดต่อศูนย์อาหารโรงพยาบาลสงขลานครินทร์หมายเลขโทรศัพท์ 074-451-907 074-451-907 ค่ะนี่เป็นข้อมูลที่เราขออนุญาตหยิบมานำเสนอให้คนฟังได้ฟังกันนะคะสำหรับในชั่วโมงนี้ค่ะเราจะปิดท้าย Indie Society เช้าวันนี้ด้วยอีกหนึ่งข่าวท้องถิ่นนะคะซึ่งเป็นข่าวสำคัญจากการประปาส่วนภูมิภาคสาขาหาดใหญ่ค่ะประกาศสำรองน้ำในพื้นที่เนื่องจากการประปาส่วนภูมิภาคสาขาหาดใหญ่จะดำเนินการตัดประสานท่อบริเวณซอย 23 ถนนคลองแหคูเต่าตำบลคลองแหอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาจึงมีความจำเป็นต้องหยุดจ่ายน้ำวันนี้วันจันทร์นะคะในพื้นที่ถนนคลองแหคูเต่าหมู่ 789 ตำบลคลองแหทั้งหมดซอยมัสยิดบางโทงและซอยสกาวพันนะคะตั้งแต่ช่วงเช้า 9 โมงเป็นต้นไปนะคะ แล้วก็ทางการประปาส่วนภูมิภาคสาขาหาดใหญ่ขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม 074-598-093 หรือ call center 1662 ค่ะและนี่เป็นข้อมูลข่าวสารที่หยิบมานำเสนอให้คนฟังได้ฟังกันในเช้าวันนี้ค่ะขอบคุณโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาทาวน์โฮม2ชั้น3ห้องนอน3ห้องน้ำถนนกว้าง20เมตรเหลือ3หลังสุดท้ายมีข้อเสนอราคาพิเศษติดต่อได้วันนี้ 081-698-9509 โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้คุณพงศักดิ์จากสุราษฎร์สวัสดีค่ะขอบคุณที่เข้ามาชมไลฟ์ในช่องทางของเพจ Indy FM ด้วยนะคะคุณพงศักดิ์ขอบคุณมากๆค่ะ
อินดี้โซไซตี้ร่วมสนับสนุนโดยโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา 081-698-
8 9509 ความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้ สนใจลงโฆษณาในรายการ Indyfm โทร 074 243 444 081 957 6644